สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสไลม์โฟมนะ นี่เป็นตัวสไลม์โฟมของเราที่เราทำไปแล้วนะ จะยืด นุ่มด้วยนะ นี่ ตัวนี้จะเป็นแบบมันสไลม์โฟมมันจะเป็นแบบเนื้อแน่นนะ นี่ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ อย่างแรกก็จะมีถ้วยผสม แล้วก็ เป็นที่คนนะ เป็นตะเกียบ แล้วก็จะมีเป็นช้อน เป็นช้อนตวง แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็จะมีเป็นน้ำบอแรกซ์นะ กาว จะเป็นกาวลาเท็กซ์ หรือว่าเป็นกาวน้ำใสก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำเป็นกาวลาเท็กซ์ดีกว่า ถ้าเกิดจะใช้กาวน้ำใสควรจะผสมด้วย อันนี้เราจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์กับกาวตัวนี้นะ สบู่มาแบบมีกลิ่นด้วยก็ดีนะ จะได้หอม เป็นตัวครีมล้างมือ เป็นโฟมนะ โฟมล้างมือ สีผสมอาหาร จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ โลชั่น นี่ เป็นออยล์ค่ะ ภาชนะเก็บหลังทำเสร็จนะคะ มาดูวิธีทำกันนะ วิธีทำก็คือ ต้องเอาถ้วยผสมมาก่อน เสร็จแล้วก็ใส่กาวลาเท็กซ์ลงไป ตามจำนวนที่เราต้องการนะ วันนี้เราจะขอทำแบบไม่มากนะคะ จะทำแบบไม่เยอะ เพราะว่าเราทำไปแล้ว เยอะอยู่ ก็ประมาณสัก2ช้อนละกัน ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้ว เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะใส่เป็นตัวกาวใสๆ สีเหลืองๆหน่อยด้วยนะ เพื่อให้มัน ไม่แข็งจนเกินไป ให้มันแบบมันจะดูดีกว่า ประมาณเท่าๆกันนะ หรือว่าจะใส่เป็นกาลาเทคมากกว่าหน่อยก็ได้นะ ยังไม่ต้องคนก็ได้นะ หรือว่าจะคนเลยก็ได้ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นตัว สีผสมอาหารนะ ถ้าเกิดว่าใครจะใส่สีก็ใส่ตอนนี้เลยก็ได้ ควรจะใส่ตอนที่ทำอยู่ไม่ใช่ตอนที่ทำเสร็จแล้วนะ ใส่ไม่ต้องเยอะใส่แค่นิดเดียวพอ ทีนี้ก็ คนให้เข้ากันเลยนะ นี่นะ ค่ะ อันนี้ก็คนเข้ากันแล้วนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็นตัวสีชมพูเพิ่มนิดนึงนะ ตอนแรกมันอ่อนเกินไป นี่ ทีนี้ก็จะใส่โลชั่น ใส่สักต้องกะกะเอา ถ้าเกิดว่าทำประมาณนี้ก็ใส่สักประมาณ ครึ่งช้อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็น ตัวสบู่นะ ใส่ลงไปประมาณ น้อยกว่าโลชั่นนิดนึงก็แล้วกัน ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันเลย จะเห็นว่าตอนแรกมันจะแตกตัวนิดนึงนะ นี่ ก็คนนะ คนให้เข้ากันนะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะใส่เป็นตัว โฟมนะ โอ้ โทษค่ะ ต้องใส่น้ำเปล่าก่อน ใส่ลงไปนิดหน่อยนะ ใส่สักประมาณครึ่งช้อน ถ้าเกิดใครอยากให้มันเหลวๆหน่อยก็ใส่น้ำเปล่าเยอะนิดนึงนะ แต่ว่า เราไม่ได้ต้องการเหลวมาก อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ ขอโทษด้วย ค่ะ ทีนี้ก็ใส่เป็นตัวโฟมนะคะ ถ้าเกิดทำประมาณนี้ก็ใส่ลงไปประมาณสักช้อนครึ่งนะ อันนี้แล้วก็อีกนิดนึง เราจะใส่เยอะหน่อยนะ นี่ ใส่ประมาณนี้เลย ก็คน จะรู้สึกว่ามันจะหนืดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็คนคนให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คนเข้ากันแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีน้ำบอแรกก็เป็นน้ำยาทำสไลม์หรือว่าจะเป็นผงหอมศรีจันทร์ก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ไป เราจะขอใช้ทรายลิงช่วยในการใส่นะคะ ประมาณเท่านี้ก่อน ก็ใส่ไปทีละนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่ไปทีเดียวหมดนะ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มจับตัวกันทันทีเลยนะคะ ก็ยังไม่ต้องใส่เพิ่มนะ คนต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหม ใส่ไปนิดเดียวมันก็เริ่มได้แล้ว นี่ ก็คน ไม่ต้องเข้ากันมากนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ค่อยเป็นก้อนเท่าไหร่เหลวเกินไป ก็ใส่ลงไปอีก ทีนี้ก็คน เห็นไหม มันจะเริ่มไม่ติดถ้วยแล้ว มันจะไม่ค่อยติดถ้วยแล้วนะ ก็ลองแตะดูนะ ก็จะไม่ค่อยติดมือแล้ว มันแทบจะไม่ต้องใส่ออยล์เลยด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดว่าใครใส่บอแรกมากไปนะคะ ก็ให้เติมน้ำเปล่า หรือว่ากาวลงไปนะ เห็นไหม ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เสร็จแล้ว นี่เมื่อกี้เราใส่ไปน้อยมาก เราใส่ไปแค่ประมาณนี้เองนะ นี่เป็นไซลิงเล็กนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าบางคนแบบว่ามันอยากให้มันลื่นกว่านี้ไม่ค่อยติดมือกว่านี้อีกก็ใส่ออยล์ลงไปนะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ ใส่ไปแค่ประมาณ 2-3 หยดก็พอ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็คน โทษนะคะ คือว่าแบตมันจะหมดแล้วนะคะ ก็มันก็จะไม่ค่อยติดแล้ว ทีนี้ก็เอาออกมานวดได้เลย จะเห็นว่า ดูแล้วเนี่ย มันจะนุ่มกว่าตัวสีส้มของเรา ตัวนี้มันจะดูท่าทางมันจะนุ่มกว่า พอดีว่าตัวสีส้มนี้เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปเลย จะไม่ใส่น้ำก็ได้นะ มันก็จะเป็นแบบสีส้ม แต่ว่าถ้าเกิดใส่น้ำนิดนึงมันก็จะนุ่มกว่า ถ้าเกิดใครอยากให้นุ่มกว่านี้อีกนะ ก็ให้ใส่น้ำเพิ่มอีก นี่นะ ก็ต้องนวดนวดเล่นๆไปนานๆหน่อยนะคะ มันก็จะไม่ติดมือเหมือนกับสีส้ม แต่มันจะนุ่มกว่าสีส้มนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ